ไม่สนนะไม่กลัวไม่กลัวไอ้แก
โอ้ย
ไม่เห็นดอบอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกันมันดบอะไรมั่ง เฮ้ย
อะไร
อ๋อนึกว่า infinity ผมดีใจกับดีใจแล้วนึกว่า infinu ธนู infinity อ่ะ
พี่ก็ซื้อใหม่
เฮ้ยอ๋อ skeleton นึก skeleton mini อ่ะเมื่อกี้ผมเห็น skeleton ตัวเล็กด้วย แต่ความจริงไม่เล็กอ่ะตัวมัน
ห้าม ห้าม เอ้ยผมไปละ
มูวอลมาทำให้ผมงง
นี่กลับบ้านแล้วนะ
เชิญเลยครับ ยังไงมีตรงนี้ ธนูธนูเหตุกลล้มถ่วง
ผมไม่ได้ให้คุณจะดีใจ
ระบบนิวตัน
ผมไม่ได้ให้คุณจะดีใจด้วย
ฮะ
ผมเลี้ยงปลาหลังบ้านสามตัวเลยเว้ย
เลี้ยงปลาบ้านที่บ้านสามตัวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อก็
น่ารัก
ยินดีด้วยนะ
น่ารักกันมากเลยเนี่ยโอ้ยมีตั้งสามสีสีฟ้าสีน้ำเงินสีชมพูแดง น่ารัก
โหมาปุ๊บซอมบี้
โอ้ยน่ารักกันจริงๆเลยลูกเอ้ย
เออขึ้น
กินอะไรไหมลูก
ขึ้นสิ อ้าขึ้น
น้องกินอะไรกันน่ะ
จะตายแล้ว
น้องกินอะไรกันน่ะน้องกินอะไรเงี้ย
โอ้โอ้โอ้ โหโหโห
โอ้ยกลับบ้านไปทำกับข้าว
เกือบตาย อ๋อ เกือบตายของแท้แล้วเรา
ลบลบแบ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 บ
ไม่น่ามาที่ถิ่นเลยว่ะอุ้ยดีนะผมไม่โดนไอ้ผีลุงนั่นฆ่าตายอ่ะ
ปีลุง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 ไม่เลย
แล้วผมไม่เอาดาบมาด้วย
โอ้ยดาบไม่ยอมเอาไปเก๋
มีธนูก็เลยนี่แหละที่จะช่วยปลาผมได้แต่อย่างไรก็ขอทดสอบฟังก์ชันมันหน่อย จะติดไฟหรือเปล่า เออ ฮะ เห็นแล้วงง
โอ้
ฟังก์ชันทำให้อึดขึ้นเหรอ
my god, oh my god.
Headshot นะ เจอเปิดเคล
What is this barrier?
มาดิ เออ ตายไปซะ
What
ทำไมไม่ตายสักทีตายสักเลย
is it?
แล้วมัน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 ทำให้ผมมีอะไรบ้างวะเนี่ยฟังก์ชันเนี่ย แล้วแบบมัน
What is
มันชาร์จอะไรวะ ฮะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันมีชาร์จอะไรบ้างเนี่ย ขอกินปลาก่อน หิวแค่นิดเดียวเองอะจริงดิ
บนนั่นอะไรวะ
โอ้ ว้า creeper โอแม่นะ
ไม่รู้มาก
creeper มันมันแล้วใครทุบตีเนี่ยผมอยู่เกิดบ้าน มันมี creeper มาระเบิดที่บ้านผมเศร้า
เรื่องของคุณอ่ะ
เศร้าเลย
อืม ใช่
เศร้าที่ไปเอาดาบอ่ะน่าอืมไม่ไหวจริง โอเคได้แล้ว มาท
กินีเนื้อ
สุดผมก็
กินข้าวไหม
อิ่มแล้วอะ
มีเนื้อด้วย เนื้อย่างหอมมากเลยอะ
อุ้ย เข้าตัว
เอาไปกินตอนออกเดินออกเดินทางไป
อยู่ก็มีก้อนเนื้อวิ่งมาหาผม
ก็ทำไว้ให้คุณนั่นแหละไม่ต้องมาขโมย
ไม่ขโมย มันก็แค่เด้งเข้ามาหาผมเฉยๆ อยู่ๆมันก็เกิดเหตุกฎฟิสิกส์แล้วก็เข้ามาหาผมเฉยๆแหละผมไม่ได้ขโมยเลย
อืมตามใจอ่ะ ผมชิวๆแล้ว
แสดงว่าผมก็ดาบเนี่ยคงคุณก็คงไม่เป็นไรนะ
ดาบใคร
ดาบตัวเองนะผมผม
อ๋อ
เฮ้พอพูดถึงดาบแล้ว แล้วอยู่
ต่อย
ถึงพอถึงบาปเนี่ยเขานี่ห่วงนะเนี่ย
ต่อยต่อย
ฆ่าอะไรถึงผมได้อะ
เดี๋ยวต่อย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 
แต่จริงนะแมงมุม
ต่อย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 
โคตรน่ากลัวเลย เพราะอะไรเหรอ ดูเลยซิเมื่อผมฆ่าไม่ได้สักครั้งหนึ่งเลย ปกติเวลาผมตีมุมเนี่ยผมตีไม่ค่อยได้เลยนะมันตีแล้วมันเร็วมากเลยอะผีอะไรวะไม่ตีคนอ่ะโดนโดนแดดได้วะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มือนี่ดิผีโคตรเป็นมิตรเลยอะแฟม family เฮ้ย
ไม่ใช่ว่างผมไม่ได้ว่างนะผมทำงานอ่ะ
เราเรามีศัตรูนะ
วันๆเอาแต่เล่นเหนื่อยเนี่ย
เย้ย
เลี้ยงคุณเลี้ยง
เฮ้ยตายไปซะโอ้ย
ไม่ไหว
โอ้ยมันจะฆ่าผมอะแล้วผมก็ได้ผ้ามาด้วย ถึงแม้จะไม่ได้เรียกว่าผ้าเถอะนะ
เอาเกาะไหมผมมี
เออเออก็อยากจะเอานะ
เอาไหมเดี๋ยวผมว้าไปหา
ไม่เป็นไร ผมผมเก่งแล้ว ผมเป็นเก่งนะ
เอ็นเดอร์โพไป
ผมเก่งแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องห่วงผมหรอก
ลืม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 ให้อาหารไก่อาหารควาย
โอ้
อะไรก็มันลืม ต้องให้คนละ